ยินดีต้อนรับสู่ช่องไบอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ด้วยดีไซน์อันโดดเด่นและเทคโนโลยีที่อัปเกรดมาให้เหมาะกับสายลุยในเมืองและนอกเมือง รูปลักษณ์ภายนอกของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความแข็งแกร่งดุดันสไตล์ adventure เหมือนเดิมแต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัยมากขึ้น ทั้งไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ระบบไฟ ดี อาร์ แอล ที่โดดเด่นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน และกระจกบังลมที่ปรับระดับได้สองระดับ เพิ่มความสะดวกในการขับขี่ทางไกล มาพร้อมเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ วาล์วที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบหก แรงม้าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันพร้อมรองรับมาตรฐานไอเสียระดับยูโร ห้า ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโกปิก และด้านหลังแบบโช้คคู่จากโชวะให้ความนุ่มนวลทั้งในเมืองและทางขรุขระพร้อมล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วด้านหน้าและ สิบสาม นิ้วด้านหลังที่รองรับการขับขี่ทุกสภาพถนน ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส แบบหนึ่งช่องสำหรับล้อหน้าเพื่อความปลอดภัยและระบบ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีขณะขับขี่ในสภาพถนนลื่น พื้นที่ใต้เบาะกว้างขวางจุได้ถึง สามสิบ ลิตรเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆและมีช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C ในช่องเก็บของด้านหน้าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ใช้สมาร์ทโฟนตลอดเวลา สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ มีให้เลือกหลายสีเช่นแดงด้านดำด้านเทาเมทัลลิกและน้ำเงินเข้มให้คุณเลือกตามสไตล์ที่เป็นตัวเอง ราคาเปิดตัวในไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสเปคและฟีเจอร์ทั้งหมดที่ให้มา หากคุณกำลังมองหารถออโตเมติกสายลุย ที่ทั้งเท่ทนและใช้งานได้หลากหลาย Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไบอัปเดตของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการอัปเดตรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆเร็วๆนี้